Sprinkles chocolate.
Is that what you decided? It's all chocolate?
Yeah.
I wipe it on your shirt.
Yeah.
You want whipped cream?
No. Actually,
No.
So yes.
yes.
<laughs> Yeah.
Whipped cream. Yummy.
Yummy.
Oh, you see like that? Yum.
Are you excited?
Me too.
Mm. ค่ะ Take spoon in pink one. ซอสราดเองได้นะคะ
Okay.
Would you like to have sauce? Like
Oh, yeah. Can you?
yeah,
Oh, okay.
I did. Now that's Frank and Rudy.
ค่ะ
Hi.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Oh, nice. And Alex. Alex.
สวัสดีครับ
Oh, nice. And
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีสวยมากเลย สวัสดีสวยกว่าคนไทยอีก So ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดอะไรนะ
หนังคน
ถนนคนเดินหรือ night market นะคะที่ตัวเมืองกระบี่นะคะ เรานั่งรถสองแถวไปค่ะ ก็คนละ100ค่ะ อเล็กไม่ต้องจ่ายอเล็กฟรีนะคะกำลังจะถึงแล้วมั้งเนี่ยอเล็ก What you want to buy? What you want to eat?
Where?
In the market.
Night market.
Night market.
อิ่มแล้ว
Yeah, going to
Anything that's yummy.
anything that's yummy. โอเค เขาบอกว่าจะกินอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูไออยากกินทุเรียนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองกระบี่นะคะ
แปลว่าเลขต้นไหนที่เขาให้มานะ
เลขอะไร
เจมบอกว่ามีคนให้เลขมา
เราไม่รู้เราลบทิ้งไปแล้ว เราลบhistory chat ไปแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี้เราได้ 821 ขั้น เต็งซื้อก็ได้เผื่อหวยออก
821
เรามา night market ที่กระบี่นะคะ เขาบอกว่าอยู่ซ้ายมือนี่แหละ พี่แหม่มจะซื้อลอตเตอรี่ ไอไม่รู้มันจะออกอะไรแต่ไออ่ะ อุ้ยไออยากกินในนี้ไส้กรอก อยากกินน้ำมะพร้าวด้วยเนี่ย ถ้าอยู่อ่าวนางเนี่ยลูกละ40นะคะ อยู่ที่นี่ลูกละ25โอ้ น่ากิน
ตั้งนานไหมใจเวลาต่อเลย ไม่นานไหม
พี่น้องตลาดใหญ่มาก ยายแหม่ม ยายแหม่มจะกินอะไรจ๊ะ อุ้ยเดี๋ยวเรามาส่องอาหารดีกว่า นี่อาหารใต้ แต่เราจะไปนั่งกินตรงไหนเนาะ ถ่ายไปเรื่อย
That looks delicious.
ๆว้าว ขนม This is sweet.
I will come back for this one.
Yeah. หม้อแกง อู้ น่ากิน
งานแต่งงานเอามาใช้เป็นประโยชน์ ได้ของ
อู้ สวย ไอ้พวกสบู่นี่เห็นขายเยอะมากเลยนะ ที่อ่าวนางก็เยอะ สบู่หอม แต่สไตล์เราก็อย่างนี้ สไตล์เราต้องเสื้อทีเชิ้ต เนื้อผ้าดีอ่ะ พี่น้องของเยอะมาก ไม่รู้จะถ่ายอะไรเยอะแบบเยอะไปหมดเลยอ่ะ อุ๊ย เสียงระนาดแล้วค่ะ เสียงระนาดนี่ใช่เลย เราต้องเลี้ยวเข้าไปหา <laughs> อันนี้เคยกินตอนเด็กๆ ที่กระบี่เนี่ยผลไม้เขาจะแบบสดมากนะคะ แล้วก็อร่อย รสชาติดี น่าอร่อยจัง ไข่ปลาทอด นี่คืออาหารของไอนะคะ น้ำยาปู ของเจ๊แหม่มกินน้ำยาอะไรคะ ไตปลาเนาะ แกงไตปลา
โลกสมัยนานาชาติขึ้น ซึ่งการจัดแสดงผลงานชิ้นนี้นะคะการจัดแสดงผลงานนี้นะคะ เกิดมาจากการริเริ่มสร้างสรรค์นะคะจาก
กวนเรา
จ้า
กวนเราทุกคนเหนื่อยมากครับ ตอนนี้นั่งแบกระดินครับ นั่งแบกระดินกันเลยครับ
เนี่ยขึ้นมานั่งรอแล้ว
ตอนนี้รอรถมารับนะคะ
จ้ะจ้ะ
รถแต่ที่เราเหมาไว้อะค่ะ เดี๋ยวเขากลับมารับเราไปที่
วางเลยนะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวนางเนาะ
Eat more, yeah?
ไม่ได้กินสละนานแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาจากอ่าวนาง ติดมาด้วย หวานอร่อยมาก
FD330
เดี๋ยวกินให้ดู
Singapore. Please contact our ground staff at boarding gate number 1 immediately.
อร่อย
Thank you.
เกือบจะเป็นละ มีเด็กนะคะทำขนมร่วงอันเดินวิ่งเข้าไปบอกฉันขอช่วยนะอเล็กอยากไปช่วยเขา เก็บ ช่วยใหญ่เลย อยากบำเพ็ญประโยชน์แล้วนะคะ Good job. Good job, Alex. น้องขอบคุณ
I didn't do it.
บอกว่า <laughs> Good job. You help them.
Yeah.